พี่น้อง เลื่อนไปเห็นคลิปต้าวพี่ต้าวน้อง แล้วก็มี เอฟ ซี ส่งให้เมืองพี่น้องขาคลิปต้าวพี่ต้าวน้องไลฟ์สดพี่น้อง อันเมืองไปเมืองมาเขาก็เลยว่าปาดไอ้น้องกันเลี้ยวเมืองอีกมุมหนึ่งองศาหนึ่งกับติ๊กว่าฝาแฝดพี่น้องใส่เพชรออกมา โอ้ยใส่ขึ้นคักขึ้นแน่ละมุนหล่อคักหล่อแพ็คคู่แม่ โอ้ยท็อปนรากรกับต้าวหยองพี่น้องค่ะ ดูไปดูมาน่ะเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆนะทุกคนนั่งทำงานนั่งไลฟ์สดนะเออ คือพี่คือน้องกันพี่น้องค่ะค่อยนี่เคยคิดหลายเทื่อแล้วอีหลีเออค่อยบอกเขาสิเว้าหลายเทื่อแล้วดูว่าค่อยเว้าหลายเทื่อแล้วก็บ่จักค่อยก็จะบอกเออมองไปมองมาท็อปนรากรกับต้าวหยองน่ะคืออ้ายคือน้องกันอีหลีเออคือพี่คือน้องกันเออพอใส่ชุดเพชรมาละมุนรอยยิ้มรูปหน้าแม่ เออ โอ้ยบัดนี้ความน่ารักทวีคูณแม่ อันยืนอยู่ผู้เดียวหันหันว่าน่ารักแล้วบัดนี้บัดตาพี่ตาน้องมายืนเคียงข้างกันบัดเดี๋ยวว้ายโลกทั้งใบนี่บ่มีไผเด้อนอกจากนารากรกับต้าวหยองแม่ โอ้ยผู้ใดเป็นคือสัตว์แน่อากดหัวใจมารัวๆกดติดตามพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าจะรีวิวให้ฟังถ้าแม่นแพรอยากให้รีวิวอย่างมีคลิปอย่างนี้เด็ดส่งมาค่ะจะรีวิวค่ะแม่ หัวใจรัวๆและกดติดตามด้วยค่ะ ไม่อยากฟังไอ้ถ้าอยากฟังรีวิวแซ่บๆนัวๆเออ คือปูอันตำปูปลาร้าดิต้องติดตามช่องแม่ผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ